ค่ะในส่วนของเริ่มต้นที่ทางพี่สาวอะค่ะพาน้องมาแจ้งความอะค่ะเป็นยังไงอะคะ
ครับ ก็ พี่สาวเขามาพร้อมกับนักพัฒนาสังคมของบ้านพักเด็กนะ แล้วก็เขาก็ มาเล่าเรื่องราวให้ฟัง ว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ พอนั้นเสร็จผมก็ รับ เรื่องราวร้องทุกข์แล้วก็ได้ทำหนังสือไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช เพื่อที่จะตรวจหาร่องรอย การกระทำชำเราอีกครั้งหนึ่ง นะเพื่อที่จะมาประกอบสำนวนการสอบสวน
แล้วการตรวจสอบเป็นยังไงบ้างคะ
เบื้องต้นหมอก็บอกว่ามีร่องรอยการกระทำชำเรา มาก่อนครับ
แล้วส่วนในตัวของเด็กล่ะคะที่ในครั้งแรกที่เราได้เจออะค่ะเด็กมีความวิตกกังวลหวาดกลัวอะไรแบบนี้ไหมคะ
ไม่ถึงกับมีความวิตกกังวลแต่ว่าก็คือมาลักษณะของซึมๆนะ เชื่องซึมๆอาจจะมีความ เหนื่อยล้า ครับแล้วก็ ทำให้ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่
ในส่วนนี้คือเด็กไม่ได้อยู่กับผู้ปกครองเลย พ่อแม่ที่แท้จริงของน้องเงี้ยค่ะ
พ่อแม่ที่แท้จริง แม่เนี่ยก็มีอยู่ยังอยู่ แล้วก็พ่อเนี่ยยังไม่ทราบเป็นผู้ใด แล้วก็ ในเครือญาติเขาเนี่ยก็รับเด็กคนเนี้ย มาเป็นบุตรบุญธรรมโดยถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็อาศัยอยู่ ที่บริเวณที่เกิดเหตุตรงเนี้ย ตั้งแต่เด็กมา ก็ ดูแลกันไปแล้วเพิ่งจะมา ทราบเรื่อง เมื่อประมาณวันที่ 4 มิถุนาครับ 4 มิถุนาแล้วก็ เด็กก็ให้การรับ มาเรื่อยๆว่า วันนั้นวันนี้ถูกนายนั้นนายนี้กระทำ วันไหนอย่างไรเดือนไหนปีไหน แล้วครั้งสุดท้าย เมื่อ 3 มิถุนา 63ก็มีผู้ที่กระทำชำเรา ในวันที่ 3 ครั้งสุดท้ายเด็กก็มีการปวดท้อง ก็ มา พี่สาวสอบถามว่าเป็นอะไร เด็กก็บอกว่า ปวดท้องปวดอะไรเนี่ยก็หาอยู่หายาให้กิน ก็ซักไซไล่เลียงไปว่า มีอะไรหรือเปล่าพอดีมี เด็กข้างบ้าน เป็นเด็กเล็กๆรุ่นวัยเดียวกันนะเขาก็ ลักษณะแซวว่า พี่คนเนี้ยเหยื่อเนี่ย มีอะไรกับพี่โด้
อื
เพราะว่ามีอะไรพี่โด้ปั๊บเนี่ยทางพี่สาวเขาก็เลยว่า
ม
เลยสอบถาม เค้นเอาความจริง ก็ได้เค้นไปเค้นมาก็รับว่า นายโด้ได้กระทำจริง
แล้วพี่สาวนี่คืออยู่บ้านเดียวกันเหรอคะ
อยู่บ้านอยู่ใกล้กัน
อยู่ใกล้กันแต่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับเด็ก
อยู่ใกล้กันอยู่ ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันเด็กก็จะอยู่อีกห้องหนึ่ง ก็อยู่ติดกันนั่นแหละทุกวันผมไปดูที่เกิดเหตุมาก็บ้านก็ติดกันนั่นแหละ
ค่ะ
แต่พี่สาวก็อยู่อีกที่อยู่อีกบ้านหนึ่งเด็กอยู่อีกบ้านหนึ่ง
พี่สาวนี่คือเป็นลูกของตัวผู้ก่อเหตุไหมคะ
ไม่ใช่ครับพี่สาวนั่นคือเป็นพี่สาวแท้ๆของเด็กของเหยื่อ เป็นพี่สาวแท้ๆแล้ว ก็อยู่เลี้ยงดูกันมาแต่ว่าด้วยฐานะนี้อาจจะยังไม่สามารถที่จะดูแลได้ ดีจึงมอบ น้องสาวให้กับพ่อบุญธรรมคนนี้ ไปเลี้ยง
ที่บอกว่ามีสองครอบครัวมีครอบครัวที่รับเลี้ยงดูน้องแล้วก็ที่บอกว่าอยู่ในบ้านละแวกเดียวกันทั้งครอบครัวใหม่ของน้องกับครอบครัวเก่าเลยทำให้เกิดปัญหานี้ก็คือบ้านเพราะบ้านติดกันแบบนี้ใช่ไหมคะ
ในครอบครัว ก็เป็นเครือญาติกันเช่นว่าอาจจะ เป็นเครือญาติของพ่อบุญธรรม หรือเป็นเครือญาติของเด็กคนนี้แหละแต่ก็มีบางคนที่เป็นเครือญาติและอีก ส่วนหนึ่งไม่ใช่เครือญาติเลยเป็นบุคคลคนอื่นที่เข้ามาร่วมด้วย
ในส่วนของ ผู้ก่อเหตุอะค่ะที่มีการประกันตัวไปแล้วหนึ่งคนอย่างเงี้ยค่ะแล้วอีกสี่คนนี่ มี
อีก4 คน
คาดว่า จะได้รับการประกันตัวอีกไหมคะ
อ๋อ ไอ้นั้นผมก็ไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ว่า อยู่ในดุลพินิจ ของศาลท่านนะครับแล้วก็ ส่วน4คนก็น่าจะเข้าเรือนจำไปแต่เมื่อวานแหละ แต่ที่ว่ามีประกัน1คนก็ เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่เขาจะ
แล้วในส่วนที่บอกว่ามีการ ขู่ ที่มีการข่มขู่อะค่ะ
ข่มขู่เนี่ย
ในกรณีไหนคะ
ก็ยังนะก็แค่ว่ามีการต่อว่ากันในทางเครือญาติ ต่อว่ากันทาง
ส่วนตัวพี่สาวมีการถูกข่มขู่ไหมคะ
ส่วนตัว เมื่อวานผมไปสอบถามพี่สาวเขาก็ยังไม่มีแล้วก็ทางนี้ทางผู้ว่าการจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็ทาง หน่วยงานของตำรวจทุกหน่วยงานก็ให้ความสนใจในเรื่องของการดูแลความปลอดภัย กับพี่สาวเขา โดยกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ มาช่วยดูแลความปลอดภัย ของพี่สาวเขา ก็ได้บอกเลยว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรให้ โทรมาที่พนักงานสอบสวนได้ที่จะได้ประสานในเรื่องของความปลอดภัย เพิ่มขึ้น
กรณีการใส่ความว่าน้องเป็นเด็กไม่ปกติอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนนี้เป็นยังไงคะขอ ช่วยเล่านิดนึงค่ะ
ความไม่ปกติเนี่ยตอนนี้เรายังไม่สามารถจะพิสูจน์ ว่าเด็ก ผิดปกติหรือไม่ก็คือได้ยินคำเล่าลือกันพูดกันว่าเด็กอาจจะ ไป ไม่ค่อยปกติอะไรเนี่ยเป็นคำพูดของผู้ต้องหาที่เขาพูดนะน่าจะเป็นการพูดที่ว่า เพื่อที่จะเลี่ยงอย่างอื่นหรือไม่ก็ยังไม่ทราบแต่ว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นหน้าที่ของตำรวจจะต้องพิสูจน์อีกทีว่า ถึงแม้ว่าน้องเขาจะสติไม่ดีไม่อะไรก็แล้วแต่สมมตินะก็คือเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำกับน้องอย่างนั้น
แต่ในกรณีของถ้าบอกว่าเด็กสติไม่ดีแต่น้องเรียนถึง
ป .6 จะเข้าม .1
ป. 6 การที่เป็นเด็กสติไม่ดีก็ไม่ได้สามารถที่จะต้องเรียนหนังสือ
ครับ
เป็นเด็กปกติได้ไม่ใช่เหรอคะ
ครับ ครับนั่นแหละครับก็คือส่วนหนึ่งที่น้องสามารถที่จะ พูดตอบโต้ตอบคำถามของพนักงานสอบสวนได้อะไรได้
มีพัฒนาการเป็นเด็ก
ก็เป็น
สมวัย
อาจจะพูดเชื่องช้าหรือยังต้อง อะไรนี่ก็ พนักงานสอบสวนได้ไปสอบสวนเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็ให้ตอบคำถามมา ตามที่เราได้เสนอไป เป็นคำที่น้องเขาเล่าเองนะโดยที่ไม่มีใครไป บังคับไปอะไรกับน้องเขา
จากการสนทนาของน้องอะค่ะ กับทางเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยค่ะน้องคือถามตอบได้ปกติใช่ไหมคะ
ปกติครับถามได้ตอบได้ปกติครับ
เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ได้เป็นปกติ
ใช่ครับ แต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะ เรื่องของการที่เขาต้องน้องต้องทานยานะ อาจจะมีการ สมองมัน <laughs> สั่งงานช้านิดก็ได้ แล้วก็น้องจะง่วงนอนอะไรเงี้ยบางครั้งไป สอบถามในขณะที่เขายังไม่เต็มร้อยก็อาจจะยากนิดนึงครับ อาจจะมีการสอบสวนเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งครับในประเด็นที่พนักงานสอบสวนอยาก จะทราบนะครับในเรื่องของ เวลาและการกระทำต่างๆครับ